ครั้งที่ 265
ท่านคุ้นเคยกับพระศาสดามาตลอดอดีตกาลหลายชาติทีเดียว โดยการเป็นน้องบ้าง โดยการได้พบได้ฟังธรรมบ้าง แม้ในชาติสุดท้ายก็เป็นพระญาติของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า การได้พบการได้คุ้นเคยตั้งแต่อดีตชาติมาจนถึงปัจจุบันชาติของท่านพระอานนท์นั้นไม่ไร้ประโยชน์ เพราะเหตุว่า ท่านกล่าวคาถาว่า เราทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเสร็จแล้ว ปลงภาระหนักลงแล้ว ถอนตัณหาเครื่องนำไปสู่ภพได้แล้ว เพราะฉะนั้นในอดีตชาติท่านผู้ฟังจะเคยเป็นใครมายังไงก็ตาม เคยเกี่ยวข้องสัมพันธ์ กับอาจจะเป็นพระผู้มีพระภาคหรือว่าพระอรหันตสาวกที่ท่านปรินิพพานไปแล้ว แต่กิจของท่านผู้ฟังยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ ยังต้องเป็นผู้ที่อบรมเจริญสติเจริญปัญญา แม้ว่าจะได้คุ้นเคยบ้างแล้วในอดีตกับบุคคลที่ท่านปรินิพพานไปแล้ว ก็อาจจะเป็นได้ แต่ว่าท่านเหล่านั้นท่านเสร็จกิจของท่านแล้ว แต่ท่านผู้ฟังซึ่งอาจจะมีอดีตที่เคยสัมพันธ์กันมา ยังไม่เสร็จกิจ ยังไม่ได้ปลงภาระ ก็จะต้องเป็นผู้ที่อบรมกระทำกิจ สะสมปัญญาที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมต่อไป ระลึกอดีตชาติของท่านเองไม่ได้ แต่ฟังอดีตชาติของบุคคลอื่น คล้ายคลึงกันไหมคะ อาจจะเป็นไปได้เหมือนอย่างนั้นไหมคะ หรืออาจจะวิจิตรกว่าก็ได้ตามความวิจิตรของจิตที่ได้สะสมมา ขอกล่าวถึงอดีตชาติของพระเถรีอีกท่านหนึ่ง ในขุททกนิกาย เถรีคาถา จัตตาลีสัตนิบาต อิสิทาสี เถรีคาถา มีข้อความว่า ภิกษุณีสองรูปเป็นผู้ทรงคุณธรรม เป็นกุลธิดาในศากยสกุล ในนครอันมีชื่อว่าโกสุม คือเมืองปาตลีบุตรเดี๋ยวนี้ จักเป็นมณฑลแห่งแผ่นดิน ในภิกษุณีสองรูปนั้น รูปหนึ่งชื่ออิสิทาสี รูปหนึ่งชื่อโพธี เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ยินดีในการเพ่งฌาน เป็นพหุสูตร เป็นผู้กำจัดกิเลสได้แล้ว ภิกษุณีทั้งสองรูปนั้นไปเที่ยวบิณฑบาตกลับมาแล้ว ทำภัตกิจเสร็จแล้ว ล้างบาตรแล้ว นั่งพักสบายอยู่ในที่อันสงัด ได้ไต่ถามและแก้ไขต่อกันอย่างนี้ พระโพธิถามว่า ข้าแต่พระแม่เจ้าอิสิทาสี พระแม่เจ้าเป็นที่น่าเลื่อมใสอยู่ แม้วัยของท่านก็ยังไม่เสื่อม ก็พระแม่เจ้าเห็นโทษอะไรจึงประกอบเนกขัมมะ พระอิสิทาสีนั้นเป็นผู้ฉลาดในการแสดงธรรมะในฐานะแห่งบุญ เมื่อถูกถามอย่างนี้จึงได้กล่าวตอบอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระแม่เจ้าโพธี ขอพระแม่เจ้าจงฟังตามเรื่องที่ฉันบวชแล้ว ต่อไปนี้เป็นคำวิสัชนา โยมบิดาของดิฉันอยู่ในบุรีอันประเสริฐชื่ออุเชนี เป็นเศรษฐีผู้สำรวมแล้วด้วยศีล ดิฉันเป็นธิดาคนเดียวของท่าน ซึ่งเป็นที่รักที่ชอบใจ และเป็นผู้อันท่านเอ็นดู ในเวลาที่ดิฉันเจริญวัยแล้ว เศรษฐีผู้มีรัตนะมาก เป็นสกุลอันอุดมคนหนึ่ง ในเมืองสาเกต มาขอดิฉันเป็นสะใภ้ โยมบิดาได้ให้ดิฉันเป็นสะใภ้ของเศรษฐีนั้น ดิฉันได้ไปสู่สำนักมารดาและบิดาของสามี ทำการนอบน้อมด้วยเสียงกล้าว ไหว้เท้าท่านทั้งสองทุกเช้าเย็น ท่านทั้งสองสอนดิฉันอย่างไร ดิฉันก็ทำอย่างนั้น พี่หญิง น้องหญิง พี่ชาย น้องชาย หรือบ่าวไพร่ของสามีดิฉัน ไม่ว่าคนใด ดิฉันเห็นแล้วแม้ครั้งเดียวก็มีความยำเกรงให้อาสนะ ดิฉันต้อนรับด้วยข้าว น้ำ และของเคี้ยว ซึ่งเป็นของที่เขาจัดหาไว้ที่เรือน และสิ่งใดควรแก่ผู้ใดก็ให้สิ่งนั้นแก่ผู้นั้น ดิฉันลุกขึ้นแต่เช้าเข้าไปยังเรือนสามี ล้างมือล้างเท้าที่ธรณีประตูแล้ว ประนมมือเข้าไปกราบสามี จัดหาหวี เครื่องผัดหน้า ยาหยอดตา แว่นส่องหน้า มาตกแต่งสามีเสียเอง เหมือนสาวใช้ ดิฉันหุงข้าว ต้มแกงเอง ล้างภาชนะเอง มารดาบำรุงบำเรอบุตรน้อยคนเดียว ฉันใด ดิฉันก็บำเรอสามีฉันนั้น ดิฉันมีความจงรักภักดี มีวัตรอันยอดยิ่ง ทำการงานอันหญิงพึงทำทุกอย่าง ไม่มีความถือเนื้อถือตัว ขยันไม่เกียจคร้าน สมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ สามีก็ยังโกรธ เป็นไปได้ไหมคะ เรื่องจริงนะคะ ทำไมเป็นไปได้ เพราะอะไรคะ เพราะกรรมที่ได้กระทำแล้วในอดีต พ้นไม่ได้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าผู้นั้นจะทำอย่างไรในปัจจุบันชาติ แต่ว่าการที่จะได้รับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ไม่น่าพอใจจากบุคคลหนึ่งบุคคลใดทั้งหมด ก็เป็นผลที่เนื่องมาจากอดีตกรรมที่ได้กระทำแล้ว ข้อความต่อไปมีว่า สามีของดิฉันพูดกับมารดาและบิดาของเขาว่า ฉันจักลาไปจักไม่อยู่ร่วมกับนางอิสิทาสี ฉันไม่ควรอยู่ร่วมในเรือนหลังเดียวกับนางอิสิทาสี มารดาบิดาของเขาจึงห้ามว่า ลูกเอ๋ย เจ้าอย่าพูดอย่างนั้นเลย นางอิสิทาสีเป็นบัณฑิต ฉลาดรอบคอบ ขยันไม่เกียจคร้าน ไฉนจึงไม่ชอบใจเจ้าละลูก สามีของนางอิสิทาสีกล่าวตอบ มีข้อความว่า นางอิสิทาสีไม่ได้เบียดเบียนอะไรฉันเลย แต่ว่าฉันไม่อยากอยู่ร่วมกับนางอิสิทาสีเท่านั้น ฉันไม่อยากเห็นไม่ต้องการ ฉันจักลาบิดามารดาไปละ และบิดาของสามีของดิฉันฟังคำของเขาแล้ว ได้ถามดิฉันว่า เจ้าทำผิดอย่างไร สามีของเจ้าจึงจะละทิ้งเจ้าเช่นนี้ เจ้าจงบอกสิ่งที่เจ้าได้ทำตามจริงเถิด ดิฉันตอบว่า ดิฉันไม่ได้ทำผิดอะไร ทั้งไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อนอะไร และไม่ได้ดูหมิ่นอะไร ดิฉันจักอาจกล่าวคำชั่วหยาบอะไร อันเป็นเหตุให้สามีโกรธดิฉันได้เล่า มารดาและบิดาแห่งสามีเสียใจ ถูกทุกข์ครอบงำและเหมือนกัน แต่หวังจากรักษาบุตรไว้ จึงได้นำดิฉันกลับไปส่งคืนให้โยมบิดาของดิฉันที่เรือน ข้อความต่อไปท่านเล่าว่า ดิฉันเป็นหญิงม่ายมีรูปสวยเที่ยวไป ภายหลังโยมบิดาของดิฉันได้ยกดิฉันให้กุลบุตรผู้มีทรัพย์สมบัติน้อยกว่าสามีเก่าครึ่งหนึ่ง โดยสินสอดครึ่งหนึ่งต่อกับสินสอดที่เศรษฐีคนเก่าได้มั่นดิฉัน ดิฉันอยู่ที่เรือนของสามีคนที่สองนั้นเดือนหนึ่ง ต่อมาเขาได้ขับดิฉันผู้บำรุงบำเรออยู่ดังนางทาสี ประพฤติตัวดีมีศีลจากเรือนเข้าอีก โยมบิดาของดิฉันบอกกับบุรุษคนหนึ่งเป็นผู้ฝึกจิต แห่งชนเหล่าอื่น มีกายและวาจาอันฝึกแล้ว เที่ยวขอทานอยู่ว่า เจ้าจงทิ้งผ้าคีริ้วและหม้อเสีย จงมาเป็นลูกเขยของเราเถิด นี่คนที่สามนะคะ ซึ่งก็เป็นขอทาน ท่านเล่าต่อไปว่า เขาอยู่กับดิฉันได้ครึ่งเดือน ก็บอกโยมบิดาของดิฉันว่า ท่านจงให้ผ้าขี้ริ้ว หม้อ และกระเบื้องขอทาน แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไปเที่ยวขอทานอีก ลำดับนั้น โยมบิดามารดากับพวกหมู่ญาติของดิฉันทั้งหมด พากันถามคนขอทานนั้นว่า สิ่งใดที่เจ้าทำไม่สำเร็จในที่นี้ ขอเจ้าจงรีบบอกเร็วๆ เขาจะทำสิ่งนั้นๆให้เจ้า เมื่อโยมบิดามารดาและพวกญาติของดิฉันพูดอย่างนี้แล้ว คนขอทานนั้นจึงตอบว่า เราอาจทำตัวของเราให้เป็นไทยได้โดยแท้ แต่ข้าพเจ้าไม่ต้องการอยู่ร่วมเรือนหลังเดียวกับนางอิสิทาสีได้ โยมบิดาของดิฉันปล่อยให้เข้าไป ดิฉันผู้เดียวคิดว่าจักลาโยมมารดาโยมบิดาไปตายหรือไปบวชดีกว่า ลำดับนั้นพระแม่เจ้าชินทัตตาผู้ทรงไว้ซึ่งวินัยเป็นพหุสูตรมีศีลสมบูรณ์มาเที่ยวบิณฑบาตที่สกุลโยมบิดาของดิฉัน ดิฉันเห็นท่านแล้วจึงลุกไปจัดอาสนะของดิฉันถวายท่าน และเมื่อท่านนั่งเสร็จแล้วดิฉันกราบเท้าและถวายโภชนาหารแก่ท่าน ดิฉันเลี้ยงดูท่านด้วยข้าวน้ำของเคี้ยวและสิ่งที่จัดไว้ในเรือนให้อิ่มหนำแล้วจึงกราบเรียนว่า พระแม่เจ้าดิฉันปรารถนาจะบวช ลำดับนั้นโยมบิดาบอกกับดิฉันว่า ลูกเอ๋ย ขอเจ้าจงอยู่ประพฤติธรรมะในเรือนนี้เถิด และเจ้าจงเลี้ยงดูสมณะและพราหมณ์ทั้งหลายด้วยข้าวน้ำเถิด ครั้งนั้นดิฉันประนมอัญชลีร้องไห้พูดกับโยมบิดาว่า ขอคุณพ่อจงอนุญาตลูกเถิด ลูกจักยังกรรมที่ทำมาแล้วให้พินาศ โยมบิดาพูดกับดิฉันว่า ขอเจ้าจงบรรลุโพธิญาณและธรรมะอันประเสริฐ และจงได้นิพพานที่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐกว่าสัตว์ทรงทำให้แจ้งแล้ว ดิฉันว่าโยมบิดามารดาและพวกญาติทั้งปวงแล้วออกบวชได้7 วัน ก็ได้บรรลุวิชชาสาม ดิฉันระลึกชาติหนหลังของตนได้7 ชาติ วิบากแห่งกรรมอันชั่วช้าใดซึ่งเป็นผลให้เกิดความไม่พอใจแก่สามี ดิฉันจะบอกวิบากแห่งกรรมนั้นแก่ท่าน ขอท่านจงมีใจเป็นหนึ่งแน่นอนฟังวิบากแห่งกรรมนั้นเถิด ข้อความต่อไปเป็นอดีตกรรมของท่าน ซึ่งท่านเล่าว่า เมื่อก่อนดิฉันเป็นนายช่างทอง มีทรัพย์มากอยู่ในนครเอรกะกัจฉะ เป็นคนมัวเมาเพราะความมัวเมาได้ความเป็นหนุ่ม ได้คบชู้ภรรยาของบุคคลอื่น ดิฉันจุติจากชาตินั้นแล้วต้องหมกไหมอยู่ในนรกตลอดกาลนาน ครั้นพ้นจากนรกนั้นแล้ว ท่านก็ได้ไปเกิดเป็นลิง แล้วก็ได้รับความทุกข์สาหัสทีเดียว และหลังจากที่จุติจากกำเนิดวานรนั้นแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นแพะ ซึ่งท่านก็ได้รับความทุกข์ทรมานสาหัสทีเดียว นี่เพราะโทษที่คบชู้ภรรยาของชายอื่น เมื่อจุติจากกำเนิดแพะนั้นแล้ว เกิดในท้องแม่โคของพ่อค้าคนหนึ่ง เป็นลูกโคมีขนแดงเหมือนสีครั่ง เมื่อล่วงได้12 เดือนก็ถูกตอน ถูกเขาใช้เทียมไถและเข็นเกวียน ต่อมาก็เป็นโคตาบอด เป็นโคกระจอก เป็นโคขี้โรค นี่เป็นโทษที่คบชู้ภรรยาของชายอื่น ท่านอิสิทาสีเถรีได้เล่าอดีตชาติของท่านต่อไป ซึ่งมีข้อความว่า ดิฉันจุติจากกำเนิดโคนั้นแล้ว เกิดในเรือนของนางทาสีในถนน จะเป็นหญิงก็ไม่ใช่ เป็นชายก็ไม่เชิง นี่เพราะโทษที่ดิฉันคบชู้กับภรรยาของชายอื่น ดิฉันมีอายุได้30 ปี ก็ถึงแก่กรรม แล้วมาเกิดเป็นลูกหญิงในสกุลช่างสารเสือ เป็นสกุลขัดสน มีทรัพย์น้อย ถูกแต่เจ้าหนี้รุมทวงอยู่เป็นนิจ ต่อมาเมื่อหนี้เจริญมากขึ้น พ่อค้าเกวียนคนหนึ่งมาริบทรัพย์สมบัติแล้ว ฉุดเอาดิฉันลงจากเรือนแห่งสกุล ภายหลังที่ดิฉันมีอายุครบ16 ปี บุตรของพ่อค้าเกวียนนั้นมีชื่อว่าคิริทาสะ ได้เห็นดิฉันเป็นสาวกำลังรุ่น มีจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ ขอไปเป็นภรรยา แต่นายคิริธาสนั้นมีภรรยาอื่นอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนมีศีลทรงคุณสมบัติ ทั้งมียศรักใคร่สามีเป็นอย่างดียิ่ง ดิฉันบังคับนายคิริธาสให้ขับไล่ภรรยาของตน สามีทุกคนได้หย่าร้างดิฉันผู้บำรุงอยู่เหมือนนางทาสีไป นี่ผลแห่งการคบชู้ภรรยาของชายอื่น และการบังคับสามีให้ขับไล่ภรรยาของตน ที่สุดแห่งบาปกรรมนั้นดิฉันทำเสร็จแล้ว จบจัตตาลีสนิบาต นี่ก็เป็นเรื่องอดีตชาติของท่านพระเถรีท่านหนึ่ง ซึ่งท่านก็จะเห็นชีวิตต่างๆในชาติต่างๆที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงชาติสุดท้าย ซึ่งท่านก็ รับผลของกรรมด้วยการรู้ว่าเป็นผลของอดีตกรรมของท่านเองที่ได้กระทำไว้ และท่านก็ไม่ได้ปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นบุรุษ แต่ปรารถนาที่จะปฏิบัติธรรมะเพื่อการพ้นจากกรรมทั้งปวงที่ท่านได้กระทำแล้ว และท่านก็ได้กระทำเสร็จแล้วจริงๆ ด้วยการบรรลุคุณธรรมเป็นพระอรหันต์ ท่านผู้ฟังที่สงสัยว่า ผู้ที่บรรลุคุณธรรมเป็นพระอริยเจ้าแต่ยากจน หมดสงสัยหรือยังคะ เป็นเรื่องการสะสมความวิจิตของกรรมซึ่งไม่ทราบว่ากรรมใดจะให้ผลในชาติใดอย่างไร แม้แต่ผู้ที่เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนปรินิพพานก็ยังทรงได้รับผลของอดีตกรรมที่ได้ทรงกระทำไว้ แม้ว่าจะเป็นถึงพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับผลของอกุศลกรรมที่ได้กระทำแล้ว ระลึกชาติไม่ได้ก็จริงแต่ปัจจุบันชาติ ที่ได้รับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ขณะใดที่ได้รับอิทธารมณ์ก็เป็นผลของกุศลกรรม แต่ขณะใดถึงแม้ว่าท่านเองจะเป็นผู้ที่มีศีลประพฤติธรรมะ แต่ก็ยังมีการได้รับกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่เป็นอนิฏฐารมณ์ ก็ให้ทราบว่าเป็นการรับผลของอดีตกรรมที่ท่านได้กระทำไว้เอง ไม่ใช่ว่าจะ โทษท่านผู้อื่นเพราะเหตุว่าถ้าไม่ใช่กรรมของท่าน ก็จะไม่มีการเกี่ยวข้องกับบุคคลต่างๆเหล่านั้น ที่จะนำรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ไม่เป็นที่พอใจมาให้ได้
ผมขอ อภัยท่านอาจารย์นะครับที่ รบกวนบ่อยๆบางทีก็ปัญหาต่างๆเนี่ย ก็ไม่ได้ เนื่องจากคำบรรยายของท่านอาจารย์นะครับผมก็ไปเก็บเอาที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง เข้ามาถามอาจารย์ แต่ว่า เพื่อประโยชน์ของ การศึกษา ของท่านทั้งหลายทั่วๆไปและของผมเองด้วย ผมก็เลยเอามาถามอาจารย์นะฮะ คือเมื่อต้นเดือนนี้นะครับ ผมก็ได้ฟังคำบรรยายณที่แห่งหนึ่งนะ ก็ท่านก็บรรยายเรื่องสติปัฏฐานนี่เหมือนกันนะครับ ท่านก็บอกว่า อาการเจริญสติเนี่ย ก่อนจะไปสู่สำนักปฏิบัติ ก็ควรจะซ้อมๆที่บ้านซะบ้าง แล้วก็หรือว่า กลับมาจากสำนักปฏิบัติก็มาซ้อมๆที่บ้านให้มันคล่องแคล่วขึ้น แล้วท่านก็ ขมวดตอนท้ายว่า แต่อย่างไรก็ดี ปัญญานี้จะเกิดได้นะ จะเกิดได้ที่สำนักปฏิบัติเท่านั้น ตรงนี้แหละครับที่ผม ติดใจแล้วก็ผมก็ไม่มีโอกาสได้เรียนถามท่านผู้บรรยายนั้นก็กลับเอามาถามท่านอาจารย์ก็ขออภัยด้วยนะครับ
เรื่องของผลเป็นเรื่องที่ท่านผู้ฟังที่สนใจในการปฏิบัติวิปัสสนาถ้าไม่พิจารณาเหตุผลโดยละเอียดรอบคอบท่านจะไม่ได้รับผลที่ต้องการคือปัญญาที่รู้ชัดในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง เพราะเหตุว่าถ้าท่านกล่าวว่าเวลาที่ท่านไปสู่สำนักปฏิบัติและท่านมีความรู้ชัดในลักษณะของนามและรูปมากกว่าการที่สติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏ ในขณะนี้ตามความเป็นจริง ในขณะนั้นจะเป็นการติดในขณะนั้นจะเป็นความยินดีในขณะนั้นจะเป็นความพอใจในสิ่งที่ท่านเข้าใจว่าเป็นความรู้ชัด แต่ไม่ใช่การละการคลาย ด้วยปัญญาที่รู้แจ้งจริงๆว่าไม่ว่าจะเป็นนามอะไรไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เป็นแต่เพียงนามธรรมและรูปธรรมเท่านั้น ท่านกลับยินดีพอใจใคร่ที่จะให้เกิดปัญญาอย่างนั้นมากขึ้น แต่เวลาที่ท่านมีชีวิตปกติธรรมดา สติอาจจะระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมแต่ท่านเห็นว่ารู้ไม่ชัด เท่ากับการที่ท่านไปสู่สำนักปฏิบัติ ไม่ชื่อว่าเป็นปัญญาที่รู้แจ้งไม่ชื่อว่าเป็นปัญญาที่รู้ชัดจริงๆเพราะฉะนั้นความรู้ชัดจริงๆสำหรับผู้ที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมจะต้องมีความรู้ว่าสภาพธรรมะทั้งหมดที่เกิดขึ้นปรากฏนั้น เสมอกันหมดไม่ว่าจะเป็นนามหรือรูปทางตาหรือทางหูหรือทางจมูกหรือทางลิ้นหรือทางกายหรือทางใจ ที่นี่หรือที่อื่น ปัญญาที่จะแทงตลอดรู้ชัดในอริยสัจธรรมได้จะต้องรู้ชัดว่าสภาพธรรมะทั้งหลายนั้น เป็นแต่เพียงนามธรรมและรูปธรรมเสมอกันจริงๆจึงจะละคลายการติดการยินดีการพอใจ แม้ในความรู้หรือแม้ในสิ่งที่ท่านเข้าใจว่าเป็นความรู้ชัดในสภาพของนามธรรมและรูปธรรม เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ใดจะกล่าวว่าเวลาท่านไปสู่สำนักปฏิบัติแล้วก็รู้ชัดในสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมและรูปธรรม และก็จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมก็จะต้องไปรู้ที่สำนักปฏิบัติ ถ้าเจริญสติเป็นปกติแล้วจะไม่รู้แจ้งอริยสัจธรรม หมายความว่าท่านไม่ได้เจริญอบรมปัญญาที่จะรู้แจ้งที่จะ เห็นความเสมอกันของนามธรรมและรูปธรรมทั้งปวง จนถึงขั้นที่จะละคลายความยินดีพอใจในนามรูปทั้งปวงทางตาหูจมูกลิ้นกายใจได้ และถ้าท่านจะตรวจสอบความคิดหรือคำพูด ที่กล่าวว่า การรู้แจ้งอริยสัจธรรมนั้น จะต้องไปรู้แจ้งที่สถานที่ปฏิบัติ ขอให้ท่านตรวจสอบว่ามีข้อความนี้ไหมในพระไตรปิฎก ทำไมท่านถึงจะพูดหรือถึงจะคิดเอง ในเมื่อในพระไตรปิฎกไม่มีข้อความที่ว่าการรู้แจ้งอริยสัจธรรมนั้นจะต้องไปรู้แจ้งที่สถานที่ปฏิบัติ หรือที่สำนักปฏิบัติ เมื่อการเจริญเหตุคือปัญญาสมบูรณ์ สมควร แก่ญาณะหนึ่งญาณะใดที่จะเกิดขึ้นญาณะนั้นจึงจะเกิดขึ้นได้ และเมื่อเจริญอบรมปัญญาจนกระทั่งสามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ การรู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้จำกัดสถานที่เลย การรู้แจ้งอริยสัจธรรมของบุคคลที่เป็นพระอริยสาวก ที่ปรากฏในพระไตรปิฎกจะเห็นได้ว่าสำหรับผู้ที่เป็นฆราวาสแต่ละท่านนั้น อย่างพระเจ้าสุทโธทนะ พระราชบิดาของพระผู้มีพระภาค รู้แจ้งอริยสัจธรรมที่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะกล่าวว่าต้องไปสู่สำนักปฏิบัติจึงจะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ จะค้านกับพระไตรปิฎกไหมคะ เป็นความคิดความเห็นของท่าน ที่ไม่รู้ว่าการที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมนั้น ต้องเป็นการเจริญเหตุให้สมควรแก่ผล